สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Jaabchai นะครับ โทรศัพท์ของผมนะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้มันจะเป็น Redmi Note แปด นะครับ ตัวรอมเนี่ยมันจะ หกสิบสี่ จิกนะครับ ซึ่งความจุเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ Memory Card เนี่ยของผมเนี่ยตอนที่ใช้อยู่ ตัวเนี้ยมันจะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น สามสิบสอง จิกนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย มันค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่หาซื้อค่อนข้างยากนะครับ ผมก็เลยทำการสั่ง Memory Card ตัวใหม่มานะครับ ซึ่ง Redmi Note แปด ของผมตัวเนี้ย ที่ผมถ่ายทำอยู่นี่นะครับ มันก็จะรองรับ การ์ด สูงสุดที่ สองห้าหก พอดีนะครับผมก็คือเต็มที่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า การ์ดที่ได้มาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ เวลาบันทึกเนี่ยมันจะ เร็วกว่าของเก่าหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาทำการเปิดกล่องดูนะครับ ว่า สินค้าที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้จะเป็น sd card ของ sandisk นะครับผม รุ่น Extreme นะครับผม ตัวนี้ ความจุ สองห้าหก จิกะไบต์ นะครับ ความเร็วในการอ่านนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ ความเร็วในการเขียน หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะบิต per sec นะครับ อันนี้มันจะเป็น ยู สาม เอ สอง นะครับ ตัวนี้จะถูกกว่าตัว Extreme Pro นะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างจะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ ให้ตัดทางนี้นะครับ ตัดทางนี้จะเป็นยังไง โอเค ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับจะเปลี่ยนไปใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับ มันจะถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ตามสภาพครับคือเครื่องนั้นเอาไว้ใช้สำหรับ ทำงานนะครับ มันจะสเปคค่อนข้างต่ำนะครับผมโอเคไปครับอันนี้นะครับก็จะเป็นโทรศัพท์ ตัวที่ ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับว่า ความจำเครื่องนะครับ เนี่ย จะเต็มแล้วนะครับ แอปมีไม่กี่แอปนะครับแต่ว่าความจุของเครื่องเนี่ยมันน้อยนะครับ ห้าสิบสอง อ่าอันนี้ก็ประมาณห้าสิบสามจิกนะครับเพราะว่ามันจะมีระบบนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วมันเป็นหกสิบสองกิกนะครับผมและอันนี้ก็จะเป็น Memory Card ตัวเก่านะครับ มีอยู่สามสิบสองนะครับอันนี้ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ก็คือสามสิบสองนั่นแหละครับ มีเก็บอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับว่า ความเร็วในการเขียนของการ์ดตัวเก่าเนี่ยมันเร็วแค่ไหนนะครับ
อันนี้จะเป็น Memory Card ตัวใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวจะถ่าย ด้วย Memory Card ตัวเก่านะครับ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ดูนาฬิกาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ จะถ่ายสองรอบนะครับผม จะมีความหน่วงนะครับ หลังจากกดชัตเตอร์ไปนะครับ จะหน่วง อยู่ หมัวแต่พูดนะครับ เอาเดี๋ยวเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้กดก่อนนะครับ นี่นะครับ จะมีการหน่วงนะครับ เอาเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้กดก่อนนะครับ เป็นสามครั้งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่นะครับ
อ่า อันนี้ ก็เป็นของ sandisk เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น สามสิบสอง กิกนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นของ Kingston นะครับ เป็นตัว Ultra นะครับผม เป็นคลาสสิกนะครับ ธรรมดา ตัวใหม่นะครับ ยู สาม เอ สอง นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่เลยนะครับ เรามาเช็คดูนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มีอยู่ สิบ จุดเจ็ดห้า เมกนะครับ ที่ใช้ไปนะครับ เป็น อ่า เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ในการเชื่อมต่อของ อ่า ตัว sd card กับเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะโดนใช้ไป สิบ เมกนะครับผม แล้วก็ตัว ความจุนะครับ สองห้าห้าจุด แปด นะครับผม อ่า เดี๋ยวเลือก sd card นะครับ นะครับ ก็จะมีพวก ไฟล์ ที่ระบบ ของโทรศัพท์นะครับ เขียนขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง ถ่ายคลิปดูนะครับผม ว่าจะ บันทึกได้เร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยน Memory Card ตัวใหม่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ เมมเก่านะครับ เป็น sandisk เหมือนกันนะครับ สามสิบสอง จิกนะครับ อันนี้เป็นคลาสสิบธรรมดา โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทดสอบนะครับ สิบวินะครับ สามครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับเรียบร้อยนะครับทดสอบไปสามครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปเปรียบเทียบดูนะครับ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ทำการทดสอบนะครับผมว่ามันมีข้อแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่าจะถ่ายด้วยคลิปแค่สิบวินาทีนะครับแต่ก็ยังเห็นความแตกต่างนะครับว่าในการเซฟลงไปในโปรเจกต์นะครับหรือว่าเซฟลงไปในอัลบั้มเนี่ยมันจะมีความหน่วงต่างกัน อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับนี่แค่สิบวินะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามันมากกว่านี้มัน ยิ่งหน่วงมากไปกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับก็ไปกดดูได้นะครับอันนี้ของผมนี่จะเป็นตัว Extreme ธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการเป็นตัว Extreme Pro เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้จากร้านเดียวกันนะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับจะเป็นร้านของ sandisk นะครับ Official Store นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับในการสั่งซื้อนะครับใครชอบสั่งซื้อทางไหนเนี่ยก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์นะครับฝากกดติดตามช่อง Jaabchai ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ